ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สาม ดี นะครับ และก็ อยู่กับ mod อ่ารถเกี่ยวเจ้าช้าง ไวไฟ นะครับ ตู้แอร์นะครับ คันนี้นะฮะ อ่า อยู่ในอ่า Farming ยี่สิบสอง นะครับ ก็แปลงมาจาก สิบเก้า นะครับผม ตัวนี้จะเป็นคันสีเขียวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ตู้แอร์นะครับ สีเขียวนะครับ รอบๆนะครับ เราไปดูภายในกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆโล่งๆนะครับผม สตาร์ทเครื่องครับ เครื่องยนต์ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ เค พี ไอ นะครับ ย่อมาจากเกษตรพัฒนานะครับผม แล้วก็ เพจด้านหลังนะป๊อป สาม ดี นะครับผม น้องๆที่เข้ามาก็ฝาก กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ พับอุ้มนะครับผม แล้วก็ทดสอบระบบท่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเกี่ยวกันพร้อมกันเลยนะครับผม หลังจากที่แปลงมาจาก ตัว สิบเก้า นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมรถเทรลเลอร์ก่อนนะฮะ อ๋อ เทรลเลอร์คันเดิมนะครับ ของน้าป๊อป สาม ดี นะครับผม วิกเตอร์ ห้าร้อย นะฮะ พุช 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 โอเค เราไปเอารถขึ้นเทรลเลอร์กันเลยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ น้องที่เข้ามาใหม่นะครับผม การถอยขึ้นแบบเทพๆเลยนะฮะ ตรงเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเล็งใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ชมมาด้านข้างครับ มันจะได้สวยงามนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ให้มันดูสมจริงนะครับ เหมือนเรายืนดูรถนะฮะ เหมือนไปไหนเนี่ย <laughs> โอเค โอเค อืม บันไดไม่มีตัวค้ำนะครับผม ปกติต้องมีตัวค้ำนะครับ ไม่งั้นแบบนี้ไม่ได้นะครับผม บันไดหักแน่นอนนะฮะ นิ่มครับผม แหม่มืออาชีพครับ นี่ก็มียางรอง ปากเกี่ยวด้วยนะครับ กันกระแทกครับ โอเคครับ สวยงามครับ ดับเครื่องนะฮะ แล้วก็ลงไปขับ เจ้าเทเลอร์กันนะครับผม โอเค เก็บบันไดนะครับผม เทเลอร์ อ่า โบโหดๆเลยนะครับผม ฟังเสียง อ่า ไซเรนนะฮะ เนี่ย เสียงรถเนี่ยเร้าใจจังเลยนะฮะ ขอบคุณไปทาง อ่า เสียแบงค์เลยนะครับ ที่ บริจาคเสียงรถนะครับ <laughs> โอ้โห โบโหดๆนะครับ ก็อยู่กับแมปเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะฮะ อื้อหือ ชอบเสียงโบนี้เหลือเกินนะครับผม ล้อแท็กรุ่นใหม่ทุกคันไม่มีหมุนตามนะครับผม ร้อยยี่สิบสองนี่ โอ้โห โหดร้าย โหดร้าย ยังไม่ได้ไปไหนนะครับผมยังอยู่กับแบบตัวเก่าเลยครับ แบบนี้มันดูช่างสวยงามเหลือเกินนะฮะ นี่ครับมีหลายคันที่ลงไว้นะฮะ เป็นไงเป็นไง <laughs> ตัดอีกสักรอบดิ โอ้โห โอ้โห เบรกไม่อยู่นะฮะ ชนเทมโก้เลยนะครับผม เสียหายหลายแสนนะ นี่มีหลายคันมากครับ มีหลายคันมากครับที่มา ช่วยกันรุมนะครับนาแปลงนี้นะฮะ วัยรุ่นใจร้อนแล้วกันครับบุกเข้าไปแบบ ชนเทมโก้เลยนะฮะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ ลงรถกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูมุมแบบสมจริงนะฮะ ต้องค่อยๆนะครับ น้ำหนักเริ่มลงมาที่ข้างหน้าครับ อีก โอ้โห ลงแบบ อันตรายแบบนี้ไม่ได้นะ มาแล้วมาแล้ว ช้างแอร์มาแล้วนะฮะ เย็นๆนะครับผม ก็เริ่มจะแปลงมาเป็น ยี่สิบสอง เกือบหมดทุกคันแล้วนะครับผม รถที่น้าป๊อปได้ทำขึ้นมานะครับผมทำเองเล่นเองนะครับผม ไม่ต้องเกรงใจใครนะฮะ <laughs> สนใจมดก็สั่งทำได้นะครับผม แล้วก็ยังมีแบบ แบ่งให้เล่นกันด้วยนะฮะ ก็ทักทายมาทางเพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม ก็น้องๆที่ติดตามช่องนะผมก็อย่าลืมไปกด ติดตามเพจด้วยนะครับ จะได้ รับข่าวสารใหม่ๆนะครับ ทางช่องนะครับผม โปรโมชั่นใหม่ๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเกี่ยวเลยนะ กด X กลางอุ้มนะครับผม ส่วนในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ เอ้ยระบบเสียงก็ยังเป็น คล้ายๆอันเก่าอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมเกี่ยวกันเลยนะ อันนี้ เอฟเฟกต์เป็นไง โอ้โห เอฟเฟกต์อะไรวะนี่ อื้อหือ ฟังไม่ออกนะครับ ว่าลืมแก้อะไรหรือเปล่า เอฟเฟกต์ฟางมันเป็น อ่า ไม่พุ่งนะครับ เอ้า อันนี้รอยอะไร ใครมาทำอะไรไว้เนี่ย อื้อหือ นี่นา อ่า โดนหอยเชอรี่กินหรือเปล่าครับผมตรงนี้ <laughs> แม่เอฟเฟกต์ฟาง มีปัญหานิดหน่อยนะครับ น่าจะเป็นของ โค้ดนะครับผม ลืมแก้โค้ดครับ แล้วก็คนขับนี่ก็สายเหลือเกินนะฮะ เป็นว่าเรามาชมรูปร่างภายนอกดีกว่าครับ อย่าเพิ่งไปดูตรงนั้นฮะ นี่ครับ ช้างแอร์นะฮะ เย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ต้องทนร้อนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีร่มนะครับผมไว้กลางอ่ะ เวลาฝนตกอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเสียพัฒนานะครับ ในส่วนของเจ้าช้าง ไวไฟตู้แอร์คันนี้นะครับผม ดูช่วงล่างครับ นี่แกะแบบมาจากรถจริงเลยนะครับผม แต่รู้สึกว่า <laughs> โซ่มันลอย เอฟเฟกต์เข้า โอเคครับ ก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ด้านบนถือว่าโอเคนะครับ แต่ฟางนี่ ออกผิดสูตรไปเลยนะครับ อ้าวไปแล้ว เกี่ยวไปเรื่อยเลยนะฮะ สนใจมอด อ่ารถเกี่ยวนะครับ ผมก็ทักทายกันมา ทางเพจได้เลยนะครับผม พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมมุมมองด้านในกันนะครับ ว่าชัดเจนประมาณไหน โอเคครับผม ไม่ถือว่าโอเคเลยครับ สมจริงเลยฮะ มองไปก็จะเห็นหัวเกี่ยวนะครับ แล้วมันต้องใส่แบบนี้นะฮะ ผมไม่เข้าใจกันนะฮะ อันนี้ให้อ่าคอมมันเกี่ยวเองนะฮะ อัตโนมัติเลย มันก็สายแล้ว <laughs> โอเค มันเริ่มเริ่มตรงแล้ว เอ้ย สายแล้ว สวยงามครับ รถแท็กนะฮะ สมจริงนะครับผม แต่มันเสียงเดียวมีสายนะครับผม <laughs> น้องๆอาจจะแปลกใจครับทำไมช่องนี้มันจะรถเกี่ยวนะครับผม เพราะว่า มันไม่ค่อยมีใครทำนะครับผม ผมจะชอบทำแบบว่าไม่ค่อยมีใครทำนะฮะ พวกรถสิบล้อรถบรรทุกครับผม คนทำเยอะนะฮะ ก็ไม่ค่อยอยากจะแข่งกับใครเท่าไหร่นะครับผม รถเกี่ยวนี่ ช่วงหลังๆนะครับผมมีแต่รถของทางช่องนะครับที่ น้องๆเอาไปเล่นกันนะครับผมแล้วก็ มีน้องๆบางท่านที่ทำลง YouTube ด้วยนะครับผม ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ก็ช่วยสนับสนุน เจ้าของรถนะครับผมจะได้มีรถใหม่ ไว้เล่นกันแบบนานๆนะครับถ้าแบบ ไปซื้อจากคนที่ไม่ใช่เจ้าของนะครับผม อย่าไปสนับสนุนคนโกงนะฮะ ไม่ได้ทำเองครับเขาก็เลยขายถูกครับ แต่บางคนก็อยากของได้ของถูกนะฮะ ก็เลยไปซื้อครับนั่นก็เป็นการสนับสนุน คนโกงนะครับผมแต่คนที่ทำรถเจ้าของรถจริงเขาก็ เขาก็ไม่ได้อะไรนะครับผมเขาก็จะทำมาเพื่ออะไรครับ ประมาณนี้ครับแต่เขาจะเล่านะครับผมเอา ทบทวนคิดกันดูนะฮะ เกษตรพัฒนาเจ้าช้างตู้แอร์นะครับผมคันนี้นะสีเขียวนะครับมาโดนเขียวตัดเหลืองนะครับผม โอเคนะฮะ รายละเอียดก็ไม่ลงเยอะเท่าไหร่นะครับก็มาจาก สิบเก้าเลยนะครับผม ระบบสายพงสายพานนี่ไม่หมุนกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหมีหมุนตรงนี้นิดนึง <laughs> เพื่ออะไรครับ เดี๋ยว ปรับแก้กันทีหลังนะครับผมนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ แปลงเสร็จก็รีบอัดคลิปเลยนะครับกลัวน้องๆจะรอชมนานนะครับผม <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เอาไว้ชมกันเล่นๆแก้เบื่อนะครับ แม่มีกาด้วยนะครับอีกาครับ พอระวังเรื่องกับข้าวที่ห่อมากินด้วยครับเดี๋ยวอีกามันคาบไปนะครับ <laughs> อีกาชอบขโมยครับกับข้าวนะฮะ เคยมีสมัยอ่า น้าป๊อปนะครับเกี่ยวข้าวตอนสมัยวัยรุ่นนะครับผม <laughs> วัยรุ่นเหมือนกันนานครับสมัยเด็กๆนะครับ เราจะไม่มีรถเกี่ยวนะครับเราจะอ่าเกี่ยวมือนะฮะก็จะมีห่อข้าวกลางวันไปนะครับผม ก็จะไปห้อยไว้ตามต้นไม้นะครับผมแต่ห้อยไว้ไม่ดีครับอีกาคาบไปกินเลยนะครับผมอันนี้เรื่องจริงนะฮะ <laughs> ประสบการณ์ตรงเลยนะครับผม <laughs> ระวังกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เสียงรอบเครื่องนี่ยังหาวิธีปรับไม่ได้นะครับผมในส่วนของ อ่า Farming ยี่สิบสอง นะครับ ก็ยังเป็นเสียงเดินเบาอยู่นะฮะ ซึ่งไม่ค่อย ถูกใจเท่าไหร่ครับ เป็นเสียงเดินเบาเวลาเกี่ยวมัน <laughs> รอบมันไม่ได้นะครับ เนี่ยมีช่วงที่มันขึ้นเร่งขึ้นมาครับ แต่เวลาเกี่ยวนี่ก็ไปเดินเบา มีอะไรอีกหลายอย่างครับใน เอ่อ Farming ยี่สิบสอง ครับที่เรายัง ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนระบบเยอะมากเลยนะครับ ก็ฝากคอร์สสอนด้วยนะครับผม สอนปั้นโมเดลนะครับ ก็อย่าลืมไป ลงทะเบียนเรียนกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้กำลังจัดเตรียมนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม เป็นคอร์สระยะสั้นนะครับผม สร้างโมเดลแล้วก็ แปลงลงเกมพร้อมที่เล่นได้เลยนะครับผม ก็ รถที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้แล้วก็วิ่ง ในเกมได้เลยนะฮะ เราสามารถไปต่อยอดนะครับผม สร้างรายได้ อ่า เสริมได้นะครับ แล้วก็ ทำ อ่ารถโชว์ โชว์ อ่า ในเกมกันได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไป ใช้เงิน อ่า ไปซื้อนะครับผม อยากได้แบบไหนเราก็สร้างขึ้นมาเองได้เลยนะ แล้วรถของตัวเองครับ เอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะ ฝากไว้กันด้วยนะครับ โอเค ชมกันต่อครับ อ๋อ เกี่ยวไม่เต็มสักทีนะครับผม มาดูซิว่ามันตอนเกี่ยววิ่งได้เท่าไหร่ครับ สี่สิบ ประมาณสิบหก สิบเจ็ด ไม่ถึงยี่สิบนะครับ อ๋อ อาจจะช้าไปนะครับ มันมาช้าตอนที่มันสายนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ช้างเขียวนะครับ แอร์เย็นๆนะครับผม กระดกกันเลยทีเดียวนะหมอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คนละช้างนะครับ เป็นไงล่ะ นี่เป็นรอย <laughs> น่าจะเป็นรอยรถวิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราหันมาเก็บฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็ต้องมาแก้ระบบฟางกันหน่อยนะครับผมว่า มันออกแบบไม่ใช่ตรงนี้นะครับ มันต้องออกแบบพุ่งนะครับผม พลาดทางเทคนิคนะครับ พอดีไม่ได้เช็คนะครับผมก็แปลงเสร็จก็ มาเล่นเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะฮะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เราชมคลิปต่อไปครับ คลิปที่แก้แล้วนะครับผมว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ รอชมกันได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะได้แค่หนึ่งอุ้มนะครับผม แล้วก็ผมจะ ไปทำการแก้ระบบนะครับที่เหลือนะฮะ ให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ ดูจากพยากรณ์อากาศแล้วฝนจะตกเลยนะครับผม <laughs> เตรียมอุ้มกันแล้วนะครับผมก็ไปเทข้าวนะครับผม เพราะว่าโอ้โหรถจอดอยู่ไหนวะเนี่ย นู่นเลยนะครับ รอตรงนี้ครับเดี๋ยวไปขยับรถอ่า เข็นข้าวมานะครับ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยโอ้เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวสู้นะ เอาคันยุ่นของเรานะตัวนี้นะครับผม สิบสองล้อแต่งยุ่นโหดนะครับ ดูเสียงดูเสียงหืม มา สิบสองล้อน้ำเกษตรแต่งสองยุ่นนะครับผมหืมโหดร้ายเหลือเกินคันนี้ อัดกันไปในทุ่งนาเลยนะ แรงจริงๆเลย สวยงามครับคันนี้ชอบมากเลยครับผมชอบมาก เทปุ๊บเทปั๊บเลยนะครับผมง่ายๆเลยฮะคันนี้ฮะ ไม่มีอะไรติดค้างนะครับเทปุ๊บลงปั๊บเลยนะฮะ ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเลยนะฮะ รอบขึ้นรอบมันขึ้น เราไปเซลฟี่สักหน่อยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณท่านที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ